สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ แกะพลาสติกนะครับ นี่ครับงานคัดแยกพลาสติก ก็อาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับ เดี๋ยวปรับมุม ครับก่อนนะครับ นี่ครับพลาสติกวันนี้ครับ กับทีมงานนะครับ ค่อยสว่างครับ นี่ครับ นี่ครับ เยอะมากเลยครับพลาสติก นี่ครับ นี่ครับพลาสติกแข็งครับ
กองเลยทั้งหมด ต้องหลอดไฟ เดี๋ยวจะไปเป่า นอนหายใจพอตรง <laughs> อย่าให้จับทุกทีนี่
อ่อน อ่อน อ่อนกองไว้สิฝุ่นโยกแล้วฝุ่นเดี๋ยวจังแยกอยู่ที่กองไว้กองใดก็ได้ กองกองใดกองหนึ่ง อ่อน เล็กน้อยๆมันก็ขวดลงหลุม ยังมัน
ไง
นี่คัดแยกพลาสติกครับ นี่ครับ กองไว้นี่ประมาณ สองปีแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลยครับ นี่ครับ แยกแยกเอาไปกองไว้อีกส่วนที่พร้อมขายก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกองพลาสติกพร้อมขายครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คัดแยกครับ นี่ครับพลาสติกแข็งครับ รกมากเลยครับ ความพลาสติกแข็งขยะโคตรเยอะเลยครับ นี่ครับของเสียก็เยอะ ครับอันนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เก็บกวาดครับกับทีมงานสองคนครับ สามคนกับเจ้าของนะครับ นี่ครับ เก็บทำความสะอาดครับ
สายไฟ เหมือนหลอดไฟเลย เหมือนหลอดไฟ
อืมว่ะ อันนี้เปิดนี่เอาหนีเลย
เหมือนหลอดไฟแอลอี ดี
ของขยะเลย ก็ได้ติดตา
มีไฟปะ
ว่าในการเลย คิดเลยนะรถ เออ
งามมันเหมือนเรียน ลมพัดไม่สิออก นะ วันนี้ต้องใส่เสียหน่อย เป็นเลย
นะ กูสิละ
เออ
เดี๋ยวที่กี้อยากได้เลยนะ โอ้คลิกได้คลิก
ไอ้ของแท้
โอ้ยคลิกคลิกเด้อบ่
ใส่ไม่ได้กันเนาะ เขาเจ้าคือบ่ย่อเขานี่เขาติดแข่ง
เอ๊ะ
ใช่ รถมอไซค์ ย่อใส่เมื่อกี้ไง
ก็ที่แข็งเด้อฮะ
เออ
กองไว้ให้อยากอยากตาย แข็งบ่ได้หันกองไว้หัน นี่กองหยามันบ่เลย ไอ้แก้วคนออกจากนี่มันหกมัน ยกไปได้หลายต่อ
มันโยนมากองเดียวเลย
นี่ ย่านทับเวลาอันทับอันนี้นะเขาจะเอาสีขาวขึ้นก่อน มันต้องคนเนี่ย เพราะว่ามันขายสองราคาเลย ขาวราคาหนึ่งซุ่มร่วมเนี่ยราคาหนึ่งเขาก็เลยไปกองกันทับกันแล้ว โยนให้หีเลย
เอาแนวห้อง โอ้โห พับได้
ต้องทำใจดิ ยิ่งยุ่งยากยิ่งหายิ่งยุ่งยากวะ
นี่แบบหัวทองเหลืองเอ้า
ฮะ นี่ยังหรอ
ปักหัวทองเหลือง้
โอ ปักไฮบริด ไฮบริด ฮะ
ปักสายเมี่ยม
บ่ เสียบเขาชุบเลย
อืม
อืมอาทิ
นี่เนาะ
ให้อย่างเนี้ย ตามสาย
โอ้ยเดี๋ยวเอาหลอดไฟฉายมาใส่
จังหวะ
โมเมนต์นี่มันเป็นปัก
มันเป็นปัก ปักเสียบเขา
เขาเสียบต่อ
ไฟแรงสูง
มีสายเมี่ยม ต้องมีตัวแม่อีก
นี่ครับพลาสติกแข็งครับ
ทองเหลือง
เก็บไว้กองที่เดียวครับ นี่ครับ กองไว้ตรงโน้นครับโน่นครับ
กินรถ
เอาไว้ค่อยแกะครับ
อืมโอ้ย
เขาบ่ซื้อกองรถเทียเดียว เขาเลือกเอาแล้วเขาบ่ซื้อ คันเขาแกะไปแล้วเขาซื้ออยู่ ซื้อซื้อ สามบาทให้แล้ว คนไปขายพระโคตรสามบาท ถูก
เออดีกระจกก็บ่ ไปโอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ